ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,700 นะครับ กับ Honda HR-V ตัว Minor Change 1.8 รุ่น EL และคันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ เลขไมล์ 66,000 โล บอดี้เดิมสวยนะครับ ด้านนอกว่าเอี่ยมแล้ว ด้านในโคตรสะอาดโคตรเนี้ยบเลยคันนี้ใครหา Honda HR-V ตัว Minor Change อยู่นะครับ ตัว 1.8 EL Option มาครบๆ ผ่อนแค่ 9,700 มาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda HR-V นะครับ เป็นตัว Minor Change ปี 2020 นะครับ เลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับสำหรับคันนี้นะ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 นะครับ HR-V ตัวโฉม Minor Change ตอนนี้ผมมีเข้ามาหลายคันมากๆ ใครที่มองหา Honda HR-V อยู่เนี่ยทักเข้ามาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน มีครบทุกสีนะครับแล้วก็เป็นตัว Minor Change ทั้งนั้นเลย เลขไมล์ก็หลักหมื่นทั้งนั้นด้วยนะครับ มีสีบรอนซ์ มีสีขาว สีดำ สีเทาดำนะครับ ลองสอบถามกันมาได้ อย่างคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 66,000 โลนะครับ กับราคาค่าตัว 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 นะครับ รายได้ 20,000 ขึ้นไปเนี่ย ฟรีดาวน์ได้เลยสบายๆ ออกคนเดียวจบ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับ มาเป็นบอดี้สีขาวที่หลายๆ คนตามหานะครับ เดี๋ยวพาวนดูบอดี้รอบคันสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ คันนี้ก็มีการปรับสภาพเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ 100% ดี แต่ว่าด้วยความที่รถเขาไมล์น้อยแล้วเข้ามาวันแรกเนี่ย สภาพไม่ได้ต้องปรับสภาพเยอะนะครับ คันนี้เข้ามารถสวยอยู่แล้วนะครับ ด้านนอกก็มีเก็บงานนิดหน่อยนะ ส่วนด้านในแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็แค่สปาด้านในก็พร้อมตั้งขายได้แล้วสำหรับคันนี้ รถสวยเดิมไมล์น้อยนะครับ 579,000 ได้ Honda HR-V 1.8 รุ่น EL นะ ตัว Minor Change ปี 2020 เลขไมล์ 60,000 โลนะครับอ่ะมาดู detail สักนิดนึงดีกว่าสำหรับ HR-V ตัวโฉมนี้ก็ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่เขาหายจากป้ายแดงไปเป็นครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วก็ยังได้เครื่องที่เป็น 1,800 เป็นรถสไตล์ BSUV หรือว่า crossover ที่เหมาะกับทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดต่างๆเนี่ย ทั้งกำลังเครื่องยนต์บอดี้ที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ก็ตอบโจทย์กับ คนที่กำลังหารถอยากจะอัปเกรดจาก Eco Car ขึ้นมาเนี่ย ราคาค่อนข้างน่าสนใจ 500,000 บวกลบ ผมว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับตัว Honda HR-V มาดูด้านหน้านิดนึงนะ คันนี้เป็นตัว EL นะครับ ไฟหน้าเขามาเป็นแบบ Full LED นะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟ Daylight นะครับ มาเป็น LED ทั้งหมดแล้ว รวมไปถึงตัวไฟเลี้ยวด้วย แต่ว่าไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ให้มาเนี่ยยังคงเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าจะมาเป็นแบบโครเมียมอันใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ จะมี เหมือนติดฟิล์มมาเป็นแบบรมชาด้วยนะครับสำหรับตัวโครเมียมด้านหน้า อันนี้จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ก็ลายมาเป็น two-tone ปัดหน้าเงามาแบบนี้นะครับ ตัวยางเนี่ยรัดมาเป็นโยโกฮาม่านะครับ ยางได้โยโกฮาม่าแม็กขอบ 17 นะครับประมาณนี้ ยางปี 23 แล้วก็ได้ดิสเบรกมา 4 ล้อ ในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยเดิมสวยช่วงล่างเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ ช่วงล่างเดิมเลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมสวยกิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีแตกหัก แล้วก็ช่วงล่างแห้งๆ มาทดลองขับก่อนได้นะครับ กระจกต่างๆ คันนี้ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ ได้กระจก Honda part เดิมรอบคันเลยนี่นะครับ ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนตัว 1.8 EL เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch นะครับ ก็คือกล้องในมุมอับนั่นเองมีให้มาด้วยนะสำหรับตัว EL กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว built-in มาให้ในตัว แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยมาเป็นแบบโครเมียม มีปุ่ม Smart Entry มาให้ใช้งานกุญแจเป็นระบบแบบ Smart Keyless เรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตู สำหรับตัว EL นะดีไซน์ด้านในก็จะมาเป็น two-tone นะครับ จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับ แบบนี้ ที่เห็นวัสดุเป็นสีขาวเนี่ยเขาจะบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงตัวคอนโซลกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับ มือเปิดประตูได้มาเป็นแบบโครเมียม ดีไซน์ค่อนข้างหรูหรานะสำหรับตัว EL นะครับ โครงสร้างด้านหน้าฝั่งเสา A นะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าขยับนะครับ โครงสร้างรับประกันให้อยู่แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ มีระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจน แล้วก็มีบริษัทนอกมาตรวจให้นะครับ เป็นบริษัทชิคเชอร์นะ เป็นบริษัทชั้นนำจากเยอรมันนะเขาเชี่ยวชาญทางด้านการตรวจรถอยู่แล้วนะครับ ตรวจให้ฟรี 274 รายการไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรวจให้ลูกค้าสบายใจ เผื่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมส่งผลตรวจ เขาเรียกว่าใบรับประกันให้นะครับ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจให้สบายใจได้อยู่บ้านรอรับรถได้เลยนะครับ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ไปได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมานะ แล้วก็หลังจากผลอนุมัติออกแล้วเนี่ย ผมสามารถส่งรถ ด้วยรถสไลด์ได้เหมือนกันไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ส่งฟรีในระยะ 100 กิโลแรกนะครับ ใครที่อยู่ไกลกว่านั้นก็อาจจะบวกค่าสไลด์เพิ่มเติมเข้ามาให้ผมสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะยังไงพูดคุยกันก่อนได้นะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังไงคุยกันก่อนนะฮะแผงประตูด้านหลังสวยเดิมเช่นกันนะครับ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งแหละว่าเลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ สภาพทั้ง body ด้านนอกและด้านในเนี่ยค่อนข้างเดิมสวยแล้วก็ใหม่มากนะครับ มาดูล้อหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของสเปคล้อหลังก็มาเป็นแม็กขอบ 17 เช่นกันได้ดิสเบรกมานะครับ แล้วก็ช่วงล่างแห้งๆเดิมสวยนะครับ แบบนี้ดูซุ้มล้อได้เลย นะครับ ซุ้มล้อไม่มีฉีกขาดนะครับ ช่วงล่างก็แห้งๆ เลขไมล์แค่ 60,000 โลนะฮะไม่ต้องคิดเยอะนะครับ รถยังใหม่อยู่นะ แล้วก็เป็นปี 2020 ด้วย ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ อายุรถ 5 ปีกับเลขไมล์ 60,000 โลเนี่ยถือว่าใช้งานอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับ น้อยเลยสำหรับไฟท้ายตัว EL ได้มาเป็นแบบ LED Light Bar นะครับ จะมาเป็น 2 เส้นคู่กันแบบนี้นะครับ ไฟท้ายค่อนข้างสวย แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟหลังตรงนี้เนี่ยที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีการรมดำมาแบบนี้ สวยๆนะครับตัวที่เป็น minor change EL เนี่ยเขาจะไม่มี sunroof มาแล้วนะ sunroof จะมีแค่ตัว EL ที่เป็นโฉมแรกนะครับพอมาเป็นตัว minor change เนี่ยเขาก็ไม่มี sunroof แล้วจะ sunroof จะไปอยู่กับตัวที่เป็น RS นะเพราะว่าตัวโฉมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็น minor change มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะสำหรับตัว sunroof ไม่ว่าจะเป็นม่านก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกหลังคาก็ดีมันมีปัญหาเยอะมากๆเขาก็เลยตัดออกและในรุ่นย่อยต่างๆเนี่ยไม่มีซันรูฟมาให้แล้วสำหรับ Honda HR-V จะไปอยู่ในตัวท็อปที่เป็น RS เท่านั้นนะครับก็ ลองพิจารณาดูได้นะครับผมมองว่าซันรูฟเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะเพราะว่ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแล้วพอใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็มี defect ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวซันรูฟนะครับ ประมาณนี้มาดูด้านท้ายกันดีกว่านะช่องเก็บสัมภาระ ของ Honda HR-V ก็ กว้างใหญ่อยู่แล้วแหละตามสไตล์ BSUV นะครับเป็นรถอเนกประสงค์เบาะหลังก็สามารถปรับพับได้ตรงนี้เป็นแบบ60แล้วก็40นะฮะ60 40แบบนี้นะครับพับแบบแฟลตแบบเรียบเลยสำหรับตัว Honda HR-V นะครับเดี๋ยวผมพับให้ดู ตัวเบาะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่เหมาะกับทุกการใช้งานนะครับไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะไป ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยสำหรับ Honda HR-V นะครับเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆมาดูฝาท้ายนิดนึงนะครับตัว หัวน็อตด้านหลังนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดแล้วก็รางน้ำเนี่ยสวยเดิม เห็นไหมฮะรอยสปอตชัดเจนนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงไฟท้ายเนี่ยก็ยังเป็นไฟท้าย part เดิมจากโรงงานไทโคอิโตะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา นะครับได้ไฟท้าย part เดิมนะครับแล้วก็รางน้ำสวยๆนะครับนี่รอยสปอตชัดๆนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีทำสีด้านท้ายมาแน่นอนนะครับพี่ๆสบายใจได้ระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจนเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างอื่นๆนะครับช่วงล่างระบบไฟฟ้าระบบเกียร์ต่างๆเนี่ยมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกมาตรวจให้แล้วก็ออกผลตรวจให้กับลูกค้าดูด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเบาะขึ้นนิดนึงตัวเบาะด้านหลังรองรับการติดตั้ง ISOFIX นะครับที่เป็นคาร์ซีทนะตรงนี้ สองฝั่งเลยด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับรองรับแล้วมีพักแขนพักศอกมาให้ประมาณนี้เนาะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับนิดนึง กุญแจมาเป็น smart keyless นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้าง ฝั่งคนขับก่อนนิดนึงนะครับกลอนประตูเดิมนะแล้วก็หัวน็อตประตูหลังไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแบบนี้นี่รอยเหรียญบาท บันไดทางขึ้นลงนะครับอันนี้ก็มีเลอะนิดนึงนะ เดี๋ยวจะจัดการทำความสะอาดให้นะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับจะได้กระจกไฟฟ้ามา4บานได้เป็นออโต้คู่หน้านะครับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้ามือเปิดเป็นแบบโครเมียมแล้วก็รอบลำโพงเขาเนี่ยนะฮะจะมีเส้นโครเมียม อยู่รอบลำโพงแบบนี้เลยก็เพิ่มความหรูหราสวยงามให้กับตัวรถที่เป็นรุ่น EL นะ ดีไซน์ค่อนข้างหรูหรานะครับสำหรับรุ่น EL เห็นไหมว่าตัวขอบแอร์ตรงนี้ก็มีโครเมียมมาด้วยแล้ววัสดุที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาก็บุนุ่มมานะครับมี traction control มานะครับ Econ Mode มีมาให้อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนตัวรถสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้ตัว EL นะครับ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 9,700ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700ผมติดเครื่องก่อน หน้าตากุญแจนะครับนี่กุญแจเป็นระบบแบบ Smart Keyless นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แจ้งเตือนนะว่า <laughs> รีโมทฐานอ่อนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ เลขไมล์ 66,000 โลนะครับแล้วก็ดีไซน์มาตรวัดเรือนไมล์จะเป็นแบบ เรือนไมล์แบบหลุมนะครับแล้วก็เป็น3มิติแบบนี้นะครับสำหรับตัว EL นะค่อนข้างสวยคันนี้ไมล์น้อยสภาพเดิมนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านเป็นแบบ Full Multi Function เลยนะครับมี Cruise Control มาให้ด้านหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับแล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยผ่านพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับในส่วนของไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนคันนี้ก็ได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วด้วยเรียกได้ว่าให้มาครบหมดแล้วทุกออปชันทุกฟังก์ชันที่ควรจะมีในรถ1คันนะครับหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็มีกล้องถอยติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับปรับมุมมองได้3ระดับแบบนี้ตามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะครับตัวแอร์มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับเป็น Single Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาไม่ได้นะครับมันจะเป็นอุณหภูมิรวมทั้งคันนะครับแล้วก็ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้ตัวเกียร์เนี่ยมาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวฐานเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นวัสดุแบบบุนุ่มนะค่อนข้างหรูหรานะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลยแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาแล้วนะครับในส่วนของพอร์ตต่างๆในการเสียบสายเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้จะมี USB Type A นะครับมี Power Outlet แล้วก็มีช่องเสียบ HDMI จะอยู่ด้านล่างนะครับ ใส่แก้วได้2ใบนะครับพักแขนพักศอกก็เก็บของได้เล็กน้อยนะครับประมาณนี้ในส่วนของภายในเนี่ยทั้งตัวเบาะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าผมตีให้ 98% เลยนะครับผมยังไม่เห็นว่ามันมีตำหนิตรงไหนเลยนะฮะค่อนข้างใหม่แล้วก็สวยเนียบมากคันนี้ตัวกระจกมองหลังได้เป็นตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยใช้งานมา 60,000 โลนะครับห้องเครื่องสภาพหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วนกลับมาดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะครับติดเครื่องเรียบร้อยก็ไฟ daylight นะฮะซ้ายขวาสวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดหนึ่งหน้าตาเครื่องยนต์ R18 นะครับก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ ที่เป็นตัว Honda Civic เลยนะครับตัวเดียวกันเดะนะฮะ เรื่องของการ maintenance อะไรต่างๆก็ใช้ร่วมกับตัว Honda Civic ได้เพราะว่าเป็นเครื่องเดียวกัน R18 นะครับอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงผมให้เฉลี่ยอยู่ประมาณ16กิโลลิตรบวกลบแล้วกันนะฮะจากการใช้งานจริงประมาณนี้ เบ้าโช้ค ระบบเบรก ABS มีให้นะคันนี้นะครับฝาหน้าฝาเดิม ฝาหน้าเดิมๆนะครับ แผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะฮะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ สติกเกอร์มอก เบ้าโช้คซ้ายขวานะครับ ใครอยู่ไม่ไกลมากนะฮะ มาดูตัวจริงได้เลย รถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์ซอย 46 นะครับสำหรับคันนี้นะ เข้ามาได้เลยมี Honda HR-V ตัว Minor Change หลายคันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 7-8 คันได้ เข้ามาดูก่อนนะฮะมีให้เลือกทุกสีเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว Honda HR-V ปี 2020 นะครับ 1.8 EL Minor Change เลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 ใครสนใจอยากปรึกษาก็โทรมาเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย 081 656 3625 สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ